สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับเพื่อนๆนักสะสมครับคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงนะครับเหรียญ50สตางค์พศนี้ครับขออนุญาตนะครับ นี่คือเหรียญ50สตางค์ที่เราจะพูดคุยกันในคลิปนี้นะครับคือปีพศนี้ครับ นี่ครับใครที่มีปี 2532 นะครับตั้งใจฟังรายละเอียดสักนิดหนึ่งก็เนื่องจากว่าปี 2532 นี้นะครับเมื่อวานนี้นะครับผมมีการไลฟ์สดเนี่ย นะครับมีเพื่อนๆนั้นตอบแชทเข้ามาแล้วก็นะครับโพสต์ข้อความเข้ามานั้นจำนวนมากครับ ว่าผมมีปี 2532 ฉันมีปี 2532 หลายคนบอกว่ามีปี 2532 ครับผมเลยอยากถามทุกท่านว่า ท่านมีไหมครับปี 2532 ถ้ามีช่วยกด9รัวๆมาบอก Siam Channel หน่อยครับ Siam Channel จะให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับเพื่อนๆนักสะสมครับเกี่ยวกับเหรียญ50สตางค์ปี 2532 ซึ่งมีราคาสูงถึง 5,000 บาทนั้นเป็นอย่างไรครับขอบคุณครับที่กด9มานะครับฟังข้อมูลให้ดีๆนะครับเพื่อนๆครับในส่วนของเหรียญนะครับที่เป็นเหรียญ50สตางค์นะครับฟังข้อมูลนะครับ เหรียญ50สตางค์นะครับที่ดูแค่พศนั้นแล้วก็ขายกันได้จริงนั้นมีกันอยู่ที่2พศครับคืออันดับหนึ่งนั้นคือปี 2530 ครับปี 2530 นั้นมีจำนวนการผลิตทั้งสิ้นนั้นอยู่ที่ 1,000 เหรียญครับ 1,000 เหรียญนะครับก็มีราคาเล่นหากันสูงเลยทีเดียวขณะนี้ถ้าเป็นปี 2530 นะครับสภาพใหม่ๆคมๆไม่ผ่านงานใช้ยินดีประเมินราคาสูงสุดนั้นอยู่ที่ 15,000 บาทเลยนะครับเพราะว่าราคาไปแรงจริงๆถ้าเกิดว่าใครที่มีอยู่ในชุดแผงนะครับถ้าเป็นแผงนะฮะที่มีครบทุกเหรียญนะครับในปี 30 ผมให้ราคา 20,000 ครับถ้าเกิดว่าท่านพบเจอนะครับในเรื่องของเหรียญแผงนะครับที่เป็นปี 2530 นะครับจะเป็นเหรียญ10 บาท 5 บาท 1 บาท 50 สตางค์ 25 สตางค์ 10 สตางค์ 5 สตางค์ 1 สตางค์นะฮะจะมีครบเลยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นปี 30 นั้นให้ราคา 20,000 นะฮะเกี่ยวกับนะครับเหรียญแผงนั่นเองถ้าเหรียญเดี่ยวๆนั้นสูงที่ 15,000 เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ฟังรายละเอียดให้ดีในส่วนของปี 2534 นะครับ 2534 เนี่ยเป็นอันดับ 2 อันดับ 2 นั้นมีจำนวนการผลิตอยู่ที่ 4,660,380 เหรียญครับก็ประเมินราคาตั้งแต่ 50 บาทนะครับไปจนถึง 100 บาทขึ้นอยู่ว่าเหรียญของคุณจะมีความสวยงามขนาดไหนนั่นเองครับทุกอย่างของการประเมินนั้นนะครับนะฮะขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญนะครับนี่เป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดในการประเมินราคาของนักสะสมกันนะครับความสวยงามความใหม่ความคมความแปลกนั้นจะบ่งบอกถึงราคารับซื้อนั่นเองครับผมจะมาพูดถึงในเรื่องของปี 2532 ครับปี 2532 นะครับทำไมถึงมีราคา เนื่องจากว่าปี 2532 นั้นนะครับเป็นเหรียญที่ผลิตนะครับผลิตน้อยอันดับที่ 10 ครับนะครับเป็นอันดับที่ 10 ครับอันดับที่ 10 นั้นผลิตอยู่ที่นะครับ 57,969,000 เหรียญครับฟังข้อมูลสิครับน่าตกใจไหมครับแล้วทำไมถึงมีราคานี่คือเหตุผลที่ผมจะมาตอบคำถามเพื่อนๆเนื่องจากมีเพื่อนๆนั้นไปได้ข้อมูลนะครับหลายๆที่มาว่าปี 32 นั้นมีราคาสูงถึง 5,000 ทีแรกเราก็ตกใจเช่นกันนะครับพอพูดถึงในเรื่องของข้อมูลที่เพื่อนๆส่งมาประเมินนั้นผมต้องบอกว่าช็อกเลยจริงๆนะครับสูงถึง 5,000 บาทนะครับผมก็เลยไม่ได้นิ่งดูดายนะครับให้ทีมงานเข้าไปสืบเสาะหาข้อมูลในกลุ่มนักสะสมปรากฏว่าเราไปพบเจอข้อมูลบางอย่างมาครับในส่วนของปี 2532 ที่เขามีการเล่นหากันแรงสูงถึง 5,000 บาทนั้นข้อมูลเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆตั้งใจนิดหนึ่งนะครับ เหรียญปี 2532 นี่ซึ่งปกตินี่นะครับด้านหน้านั้นจะมีภาพพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่ 9 อยู่แบบนี้มีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชแล้วก็เขียนคำว่ารัชกาลที่ 9 อยู่ฝั่งขวามือใช่ไหมครับเหรียญของคุณนะครับแล้วก็ด้านหลังนั้นก็จะเป็นรูปแบบนี้เลยมีคำว่าประเทศไทยพ.ศ. 2532 50 สตางค์เขียนบอกเรียบร้อยใช่ไหมครับแน่นอนถ้าเกิดว่าเหรียญของคุณนะครับจับเหรียญหมุนแบบนี้นะครับและกลับลงมานั้นไม่มีราคาแน่นอนในการรับซื้อนะครับแล้วก็นะครับถ้าตรงขึ้นนั้นจะมีราคาแต่ว่าเหรียญที่เขามีราคาสูงขนาดนั้นเนื่องจากอะไร เพื่อนๆลองสังเกตเหรียญปี 2532 ของคุณนะครับผมมีเหรียญตัวอย่างมาให้ดูด้วยนะครับแต่ว่าเป็นเหรียญอื่นนะไม่ใช่เหรียญปี 32 นะครับแต่เป็นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับในปี 32 ที่สามารถนะครับประเมินราคากันได้สูงถึง 5,000 บาทและมีการเล่นหากันจริงนั้นเป็นเหรียญรูปลักษณ์แบบนี้ครับขออนุญาตนะครับเป็นเหรียญเหมือนกับเหรียญ50 สตางค์ปี 2500 เหรียญนี้ครับ นะครับเหรียญแบบนี้ครับที่เขาเล่นหากันแล้วก็มีราคาสูงนะครับต้องบอกเพื่อนๆว่านะครับถ้าเกิดว่าใครที่ดูข้อมูลไม่ละเอียดเนี่ยหรือว่าดูข้อมูลไม่ชัดเนี่ยนะครับดูแค่เหรียญดูแค่ปีขึ้นมาเนี่ยนะครับก็จะทำให้ท่านที่สับสนวุ่นวายนะครับงงเป็นไก่ตาแตกเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าใครที่มีการรับซื้อจริงๆเนี่ยท่านควรที่จะให้เกียรติครูบาอาจารย์โดยการชมคลิปแบบละเอียดนิดนึงฟังเขาบรรยายหน่อยฟังเขาพูดหน่อยนะครับถ้าพูดแล้วนะครับมีเหมือนเขาส่งไปขายถ้าขายไม่ได้ก็เลิกติดตามซะเลยครับง่ายๆเลยนะครับเพราะนั้นนะครับเพื่อนๆครับเหรียญที่เขาพูดถึงนะครับในส่วนของปี 2532 ที่มีราคาเป็นเหมือนเหรียญนี้ครับดูนะครับเหรียญนี้นะครับนะฮะดูนะครับว่าทำไมถึงมีราคาแค่คุณพลิกเหรียญกลับมาแค่นี้ฮะ ปรากฏว่าอีกด้านหนึ่งของเหรียญปี32นั้นมีก้อยเหมือนกัน แบบนี้ครับแบบนี้ฮะที่เขาเล่นหากันนะครับสูงถึง 5,000 บาทนะครับก็คือมีก้อยอยู่2ด้านนั่นเองแบบนี้เนี่ยเหมือนเหรียญตัวอย่างเหรียญนี้นะครับก็ดูขอบฟงขอบเฟืองหน่อยนะเพื่อนๆนะเหรียญลักษณะแบบนี้ถ้าไม่มีขอบฟงขอบเฟืองนะครับถ้ามีรอยแตกอยู่บริเวณนี้เป็นชั้นๆชั้นใครชั้นมันนั้นอาจจะโดนแปะมาก็ได้นะครับแต่เหรียญนี้แท้นะครับไม่มีร่องรอยนะครับเนี่ยฮะถ้าเหรียญลักษณะแบบนี้เนี่ยถึงมีราคาคือมีก้อยอยู่2ด้านในปี 2532 นั่นเองนะครับเหรียญลักษณะแบบนี้ถึงขายได้ในราคา 5,000 นะครับขออนุญาตตอบ FC แล้วก็เพื่อนๆนะครับที่สอบถามมาเมื่อตอนไลฟ์สดเมื่อวานนี้นะครับมีถามมาเยอะเลยว่าปี 32 ผมมีจริงๆเราไม่เคยประกาศรับซื้อปี 32 แบบนี้นะครับแต่ว่านะครับเราก็ไปนำข้อมูลมาให้กับเพื่อนๆได้รับทราบกันนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าใครพบเจอก้อยๆ2ด้านนะครับของปี 32 อยากจะลองประเมินราคามาที่ Siam Channel ก็ได้นะครับถ้าไม่รังเกียจติดต่อมาที่นี่ครับนี่คือช่องทางติดต่อเราครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้น4ช่องทางเลยมี QR code ให้มี ID ให้เรียบร้อยนะครับใครต้องการคุยสดตอบสดก็ไปที่สยาม FC กันแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆต้องการข้อมูลข่าวสารอย่างรวดเร็วทันใจเลยเนี่ยกดติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้สำหรับใครที่ต้องการเป็นสมาชิกของเรานะครับสนับสนุนจากทางช่องนะครับต้องการเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเราก็สมัครสมาชิกหน้าช่องครับกดคำว่าสมัครและกรอกรายละเอียด2ขั้นตอนง่ายๆก็กลายเป็นสมาชิกของเราแล้วจะซื้อก็ได้จะขายเราก็รับซื้อจะซื้อจากเราไปสะสมในราคาที่ถูกที่สุดเราก็ยินดีให้กับสมาชิกนั่นเองครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับหวังว่าคลิปนี้จะดีและมีประโยชน์กับเพื่อนๆนักสะสมนะครับถ้าเกิดว่าเห็นดีมีประโยชน์ฝากแชร์คลิปด้วยนะครับขอกล่าวว่าขอบคุณและสวัสดีครับ